เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ลุงโต๊ดจัดให้ สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกแมนยูไนเต็ดเจอกับบาร์ลี่ อีกคู่บอลลีกคาราบาวครับที่เกรดบอลสองทีมนั้นยังดูห่างกันมากพอสมควรนะครับ ด้านผีแดงเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังมาจากทุกรายการ ฟอร์มยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ชนะ สอง แพ้ไป สาม แต่ยังดีนะครับที่พรีเมียร์ลีกนั้นล่าสุดเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้ และด้านทีมเยือนบาร์ลี่ ห้า เกมหลังฟอร์มดีพอตัว ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกรดบอลคู่นี้นะครับผีแดงดีกว่าเยอะ และสถิติดวลกันยังชนะมาแล้วทั้งหมด สาม เกม ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม้จะเป็นชุดผสมแต่ในบ้านด้วยแล้วน่าจะผ่านไล่ไม่ยากฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้แมนยูไนเต็ดชนะบาร์ลี่ไป สอง ประตูต่อศูนย์และอีกคู่นะครับเรอัลมาดริดเจอกับสตุตการ์ดสตุตการ์ดเล่นในบ้านบุนเดสลีกาได้อย่างดุดันนะครับชนะถึง สอง จาก สาม เกมแรกยิงกระจุยกระจายไป สิบ ลูก แต่ข้ามมาบูในศึกแชมเปี้ยนลีกเป็นอีกเลเวลแถมมาเยือนเจ้าพ่อบอลยุโรปอย่างเรอัลมาดริดคงผ่านยาก อีกทั้งเกมรับสตุตการ์ดไม่ดีเท่าไหร่แม้จะยิงเยอะทว่าการเสียประตูไม่น้อยประกอบกับพวกเขาไม่ใช่บอลถนัดเกมรับ ถ้ามาเน้นอุดที่ไม่ใช่สไตล์ถนัดคงเอาไม่อยู่แน่นอน และได้มาเปิดบ้านแรกก็คงสู้ครบเครื่องของทีมราชันชุดขาวไม่ได้นะครับแถมสถิติในบ้านมาดริดดุดันฟาดชัยชนะไปถึง เก้า ใน สิบสอง แมตช์หลังจากรายการนี้ดังนั้นด้วยประสบการณ์ที่ต่างกันบวกกับผลบอลงานในบ้านอันแข็งแกร่งของเรอัลมาดริดน่าจะไล่ต้อนสตุตการ์ดได้ไม่ยากฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้เรอัลมาดริดชนะสตุตการ์ดไป สี่ ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายนะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับดินาโมซาเกร็บเจ้าบ้านบาเยิร์นเองเอาชนะได้ก่อนในเกมแรกที่เจอกันแถมได้เหล่าตัวหลักๆกลับมาเสริมอีกในส่วนทีมเยือนดินาโมซาเกร็บเองฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้มาสองเกมติดแถมเกมนี้ยังต้องมาเจอของแข็งเชื่อว่าเสียเปรียบแน่นอนจากสถิติที่เจอกันมานะครับพักหลังๆเป็นบาเยิร์นที่ทำได้ดีมากกว่าฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้บาเยิร์นมิวนิกชนะดินาโมซาเกร็บไป สาม ประตูต่อศูนย์และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจมในที่เดียวขอบคุณครับ